สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นปากกาดึงตาข่าย หรือว่าใช้สำหรับ ถ่างตาข่าย ซึ่งผมซื้อมานี่ต้องการที่จะใช้สำหรับดึงตาข่ายใช้เชื่อมตาข่ายเป็นงาน DIY สำหรับทำคนเดียว ไอ้ปากกาดึงตาข่ายชิ้นนี้ผมซื้อมาในราคาชิ้นละ 390 บาท ก็รวมค่าส่งนะครับ ทั้งหมดก็เป็นราคาตกอยู่ที่ 429 บาท สั่งซื้อทางเพจ Facebook ก็ตามที่ดูเป็นเหล็กคุณภาพถือว่าค่อนข้างดี ตราอักษรหีบห่อเท่าที่ดูตามถุงพลาสติก จะพบว่าเป็นภาษาจีน ซึ่งสำหรับปากกาดึงตาข่ายชิ้นนี้ ผมสั่งตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่ 20 เดือนมกราคม ปี 2566 แต่ว่าเพิ่งได้รับวันนี้ก็คือวันที่ 17 นะครับ 17 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2566 ถือว่าล่าช้ามาก เท่าที่ดูน่าจะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศจีน โดยพ่อค้าคนไทยนำมาขายต่อ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถึงแม้จะล่าช้า แต่ว่าโดยวัสดุที่ได้รับ ถือว่าเป็นสินค้าค่อนข้างดี